โอ้โห
โอ้โห
ลา
มันคือชื่อเรื่องอะไร
อัพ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 
อัพอะไรไหน
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ะ
วันนี้เราก็จะมาเล่นเกมสนุกๆกันอีกเช่นเคย เราจะงัดทักษะที่เราได้ร่ำเรียนมาตั้งแต่ประถมยันมหาวิทยาลัยเนี่ยมาเล่นในเกมนี้
โอ้โห บวกเลขภาษาอังกฤษ
ไม่ใช่อันนั้นแบบว่าไม่ใช่
ภาษาไทย
อะไรวะ
สังคมวิทย์
ไม่ใช่
เยอะเยอะแล้วเยอะแล้ว
ปั้นดินน้ำมัน
อันนี้มองข้างหลังเห็นไหมคะว่ามันคืออะไร
โทรทัศน์ไงมึงดูทีวี
ไม่ใช่ก็คือวันนี้เราจะใช้วิชาศิลปะวาดรูปทายชื่อหนังกัน แล้วกติกาคือเราจะแบ่งเป็น2ทีม เราจะจับเวลาในการเล่นอยู่ที่1 นาทีต่อ
หนึ่งข้อ
หนึ่งข้อ
1 ข้อ
จับ
จับคู่เลยดีกว่า
เออจับแบ่ง ดู
ไม่อยากจะคิดเลยถ้าบูเลคู่กันเอีย
ภาวนาก่อนแต่ภาวนาผิดไปว่าบูเลอยู่ด้วยกัน
สวย
จริงจริงจริงมันค่าเท่ากันหมดนะรู้สึกว่า
จริง ต้องจับ
พร้อมกัน
อ่ะ
พร้อมกัน
เลยโอ้โห
มาจับพร้อมกันเดี๋ยว
ล้วงเข้าไป ล้วงเข้าไปล้วงมือเข้าไป
ทำมอง เฮียมอง
ห้ามมองได้แล้วหนูได้แล้ว
ได้แล้ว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 
เอาวะหนึ่งสองสาม
ซ้ำ
ไม่เล่นไม่กูไม่เล่น
เอออ่ะ
โอ๊ยใจสั่นเลยอะ
บอกเลยว่าคู่บูเลเนี่ยไม่ได้เป็น
กูไม่เล่น
คู่จิ้นที่เราจิ้นกันธรรมดาเฉยๆมันมีเหตุการณ์ขึ้นมาอีกอาถรรพ์เรื่องอะไรบ้างนั้นปล่อยให้มันเป็นความลับของพวกเราดีกว่า
มือ
ความซวยกูบอกเลยกูเกริ่นนำเลยความซวย
อ่ะเดี๋ยวดูผลวันนี้ก็รู้ สวยหรือเปล่า
โอเคงั้นทีมไหนจะได้เล่นก่อน
สวย
อ่ะยิงฉุบเลย
ชนะเล่นก่อน
ชนะเล่นก่อน
หนึ่งสองสาม
1 2 3
นั่น
มึงออกสองข้างขอให้ออกข้างเดียว ข้างเดียวข้างเดียวมันออกเดียวเรา
ชนะเล่นก่อนบอกกันว่าก็คือรอบนึงเราจะเล่นทีมละ5ข้อแล้วก็สลับกัน
ชนะ พวกเราทีม
ทีม
หานวลชวนฝันแต่ตอนนี้ไปนอนก่อน
ชวนฝันครับ
คือทีมคือไม่ฝันไปกับเราเลยจะชนะไหมอะพี่
คิดอยู่ไงว่าจะวาดอะไรยังไงดี
แม่ เห็นไหมเขามีการเตรียมพร้อมบอกเลยว่าทีมเรานั้น
ชนะแน่นอน
ชนะแน่นอน ทีมนู้นบูเล อะไร
สายฮานะสายฮาเราก็ดูว่าเขา
ก็รู้อยู่คู่อาถรรพ์นะเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคู่นี้จะอาถรรพ์แรงสักแค่ไหนไม่พูดเยอะอ่ะพอแล้วเจ็บคอ
บูเลพาสวย
บูเรพาสวย โอ้โหบอกเลยทีมเขาบอกว่าเขาเก่งบอกเลยอ่ะทีมกูแพ้ก็ได้ว่า
เขาไม่ได้บอกเลยมึง
อ๋อรอบอกเองเป็นไงเราต้องสู้เว้ย
ใช่แค่ชื่อทีมก็คือ
ชื่อทีมบูเลพาสวยมาเหนือบอกเลยชนะแน่นอน
มาเหนือแล้ว ชนะชื่อทีมแต่ว่าวาดรูป
ขยับมา
อ๋อเช็ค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 
อ่ะเชิญค่ะ
เฮ้ย
กูตื่นเต้นนะเนี่ย
เรื่องอะไรกูเคยดูป่ะ
เอาง่ายๆนะ
หนูจะเคยดูไหมอ่ะ
ขอดูหน่อย
มันคือเรื่องอะไรอ่ะไม่เคยดูอ่ะทำไง
อ่ะเดี๋ยวเรา
ไอ้เหี้ยเอ
ดี
อันนี้เป็นหมว้ดแอนิเมชัน
ย
แอนิเมชัน
ชิบหายแล้วไง
ไม่เคยดูเรื่องนี้ทำยังไงอ่ะ
ไม่ค่อยดูด้วยแอนิเมชัน
อ่ะลอง
มันคือเรื่องอะไรแอนิเมชันมันคือมันมีตัวอะไรมั่งใบ้ให้หน่อยได้
ลอง
เดี๋ยวไป
ไหมแค่นี้ใช่ไหม นึกออกแล้วนึกออกแล้วอ๋อ
ตายแล้ว
ขออ่านดีๆก่อนโอเคโอเค
นะ
ไม่อ่าน
อ่า
ต้องได้หนึ่งสองสาม
พี่อะไม่ได้เดี๋ยวแอนิเมชัน
อ่ะหมดเวลาแล้ว
อ้าวหมึกมึงลืมจิ้มลืมจิ้มหมึก
จิ้มจิ้มจิ้ม
โอเคเอาแล้วนะหนึ่ง
อ่ะไป
สองสาม
สองสาม
มึงว่าอะไรอ่ะนวล
ถั่ว
หัวหรือเปล่าอะไรอ่ะ
กุ
ตัวอะไรวะ
กระต่าย
เอ้ย
กระต่ายชัวมีฟันออกมา
พี่มันไม่ใช่พี่ดูดีๆ
นั่นโครงกระดูกหรืออะไรอ่ะนวล
อุ้ย
กูงงมากเลยนั่นคนหรืออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เป็นโรคเหรอวะ
กวาง
ไม่ใช่อุ้ยเอาใหม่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 
หมาหมา หมา
ใช่ใช่ใช่
แอนิเมชันที่เป็นหมาตัวอะไรวะ
กูคิดไม่ออกไงมึง
โอ้โห
โอ้โห
ลา
อ๋อไอ้นี่อะไรนะดัมเมเชียน
เออชื่อแต่มันอะไร
101ดัมเมเชียน
Yes เขาดูด้วยเหรอวะ
ไม่อันเนี้ยจุดหรือเป็นโรควะ
เฮ้ยมันจุดใหญ่ๆหน่อยสิจุด
เอ้ย
มันเป็น
ใหญ่ๆ
เอาเหรอ
สิว
อุ้ยแต่พี่ห่านถือว่าเก่งอะเนี่ย
เหมือนหมา เหมือนหมาเป็นสิวอะ
เฮ้ยเก่ง
ไม่เกินหนึ่งนาทีใช่ไหม
ไม่เกิน
ไม่เกินไม่เกินมาเหนือมากอะพี่หานอะเขาดูไงเขารู้ไง
มา ไม่รู้แต่เห็นหมาจุดๆๆก็นึกถึงดัมเมเชียน
เออ
อุ้ยตื่นเต้นอะไม่ที่ตื่นเต้นไม่ได้นะกูอยู่ทีมพี่บูไง
พร้อมนะ
อ้าว
เฮ้ยอะไรวะ
ง่ายจะตาย
มันเป็นหมวด
อ๋อ กูเอาตรงบ้ากูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกกูแบบอะไรวะอะไรวะ
มันเป็นหมวดมันเรียกว่าหมวดอะไรอะพี่หานถ้ามันอยู่ในหมวด
มันก็หนังแอคชั่นนั่นแหละ
ชั่น
อ่ะแล้วก็ไม่ค่อยดูด้วยหนังแอคชั่น
โอ้โห โอ้โห
มีหลายภาคอ่ะโอเคตามนั้นเลย
มันมีหลายภาค ถ้าปากกาจิ้มไปคือจับเวลาเลยนะ
อ่ะ
พร้อมนะคะหนึ่งสองสาม
กัปตันอเมริกา
เอ้ยไม่ เอ้ยมันอะไรวะ
ซูเปอร์แมนไอรอนแมน
มาถูกทางแล้วมาถูกทางแล้ว
ด็อกเตอร์สเตน
โอ้ย
อะไรวะเนี่ย
เอ้ยกลางปีก
แบทแมน
เออมันเจ๋งวะ
เออ
เว้ย
น่าเขาได้เรื่องง่ายอ่ะ
เออ19 วิ
อ้าวอยู่ที่ดวงหมดแล้วอยู่ที่ดวง อ้าว
ใช่
ปีกข้างข่าวมองไม่ออกเหรอ
ดูให้ชัด
นึกว่าไอเนี่ยจอยเกมอ่ะจอยเกมอ่ะ
อันนี้ปีก
ไม่กูกำลังจะวาดตาอย่างนี้ไงอย่างนี้อย่างนี้เข้าใจเปล่า
แบทแมนน่ารักเชียว
แบทแมนตอน
ไม่เขินว่ะ
ที่เป็นดักแด้
ตอนนี้ก็1-1แล้ว
พี่หาขอให้ได้เรื่องง่ายๆเถอะหนูไม่ค่อยได้ดูหนังเท่าไหร่อ่ะ
หันมาทางนี้พี่เดี๋ยวนวลแอบมอง
หันมาให้หนูดูก็ได้นะ
อ่า
อะไรวะ
หนังเหมือนกันก็แอคชั่นนะ
พี่หานน่าจะได้แต่มึงอะตอบได้หรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
พี่หานได้อะเคยดูหรือเปล่า
แอคชั่นดีไหมวะ
โอเคเริ่มนะ
โอ้ตื่นเต้นมากเลยอะ
จริงๆมัน
นวลมึงตอบเลยมึงตอบเลยนวลมึงตอบเลยมึงตอบเลย
ปานิโม
ไม่ใช
มึงตอบเล่ย
ฉลาม
มึงตอบเลยมึงตอบเลย
shark ปิรันย่า
ไม่ใช่
มึงตอบเลย
อะไรวะ
มาในหมวดปลาเนี่ยใช่ละ
ปลา shark shark baby shark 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 shark
ไม่ใช่เพลง
อันนี้แปลว่าไม่รู้แหละ
โอ๊ยไม่รู้ว่าคือเรื่องอะไรอะจวนไม่ใช่จวน
เหล็ก30 วิเหล็ก30 วิ
30 วิ30 วิ
shark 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 shark
บอกว่าไม่ใช่
คือเรื่องอะไรอะ
นีโม่ and สตีทหรือเปล่ามึง
ฮะ
ไม่รู้
หมดเวลายังอ่ะเรื่องอะไรอ่ะ
เหลืออีก 15 วิ 15
ไม่ใช่ใช่ละ
15 วิ 15 วิตึง
วิ
พี่หา15 วิเร็วเร็ว
ตึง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 
ซีเรือใบ
ตึงตึง
10 วิ 10
boat
ตึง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 
วิ หมดเวลา
อุ้ยอะไรนะ
อะไรนะ under
แล้ว
พี่ห่านวาดเก่งมากไอ้สั
5 4
under
ส
3
ผู้พิทักษ์น้ำอะไรวะ
2 1หมดเวลาแล้วหมดเวลาหมดเวลา
เรื่องอะไรอะไม่เคยดูอ่ะ
อ่ะเฉลย
เรื่อง เรื่องจออ่านว่าจะ
จอ
จอส
จอก็คือฉลามแหละแต่ทาย shark ทายอะไร
ใช่
ไม่ได้ทายเป็นชื่อหนังออกมา
อ๋อ
ซึ่งพี่ห่านอะวาดเก่งเว้ย
พี่หานวาดเก่ง
แต่มึงตอบไม่ได้เอง
โง่
นึกเรื่องไม่ออกใช่ไหมเออ
โอ้โอ้โอ้เออ
ใช่
เคยดูไหมจอ
ไม่เคยดูด้วยก็เลยไม่รู้
เคยรู้ไหมว่ามีชื่อเรื่องจออยู่ในโลกนี้
ไม่รู้เหมือนกัน
งั้นยังไงก็ไม่ได้ละ
โอเค โอเคอันนี้ก็ไม่ได้คะแนน
โอเค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
อ่ะต่อไป
ตา
เอาเหรอง่ายปะบอกก่อน
โอ้ยง่าย
ไหนยังไม่เห็นเลย
โห พี่คำว่าง่ายหนูตอบไม่ได้แน่เลยอะ
ยังไม่เห็นเลยโอ้
อ่าอ่า
อะไรอะ
ตอบได้เลย
โหโคตรง่ายเลยทำไมเรา
อะไรวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่หันไม่จับให้ได้อย่างนี้
ตอบได้เลย
จับเวลาจับเวลาจับเวลา
อะไรอะ
แป๊บนึงนะหยิบโทรศัพท์จับเวลาก่อน
สไปเดอร์แมน
แป๊บนึงแป๊บ
ยังไม่ได้วาด
ยัง
ยังหนังหนัง
หนัง
เอานะหนึ่งสองสาม
งั้นอะไรนะไป
สไปเดอร์แมน
วาดไม่เหมือนด้วยนะเออ
ไททานิก
นี่
ไททานิก
เฮ้ยเรือใบ
เรือ
ไททานิกตรงไหนวะ
แค่เรือพอแล้ว
เอาจริงป่ะพอวาดโครงตรงเนี้ยกูเริ่มรู้แล้วไอ้เหี้ยมันมีหนังอยู่ไม่กี่เรื่องที่เป็นเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเรือแต่เนี้ยกูว่า
ถูกต้อง
เออ
เป็นเรือใบไททานิกมันต้องใหญ่ๆไม่ใช่เหรอวะ
น่าจะเป็นเรื่องอื่นเนาะ
มีรถกับแจ็คเนี่ย
โอ้โห กูน่าจะรอให้เขาแบบเขียนสองคนนี้ก่อนเนาะตอนเนี้ย
รถแจ็ค
ตอนที่เขากอดกันกูน่าตอบได้กว่านี้
เออทำไมพี่หานไม่จับให้ได้อันนี้นะ
ยะ
อยากได้เรื่องที่ง่ายๆอ่ะมันคือเรื่องอะไรวะ
มันคือซีรีส์ใน Netflix
ซีรีส์ในเน็ต
เอาตายละอันนี้ยากละ
นี่ พี่อ่านรู้จัก
ชอบจับได้เรื่องที่กูไม่รู้จักอ่ะ
เดี๋ยวลอง search ปกให้ดู
ตายเลย
อ๋อ
แต่ว่าวาดอัน
โอเคโอเค
โอเคจริงป่ะเนี่ย
โอเคจริงจริงพี่หานต้องตอบให้ได้นะเรื่องนี้หนึ่งสอง
มา
สองสาม
สาม
ไอ้ยะขึ้นโค้งมาแล้วครับผม นั่นมันช้างอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ซีรีส์ฝรั่ง
เฮ้ย
ไอ้ยะ
เออ
ไอ้ยะ
อะไรวะ
ง่ายอันนี้ง่าย
ตอบได้แล้วพี่ตอบได้แล้ว
พี่หานเร็วพี่หาน
มันเป็นเจ้าหญิงอะ
เออ
เจ้าหญิงฝรั่งตัวอะไรวะ
เขาไปปิ้นเปล่าพี่
ซีรี ส์เป็นคนพี่
เป็นคนพี่อะ
เป็นเรื่อง
จินตนาการอันล้ำเลิศของเขาอันนั้นคือหมายถึงว่าเจ้าหญิงเขาท้องแล้วเป็นมีเด็กออกมาหรือยังไงนั้น
มีตาข้างเดียวเหรอวะ แต่เจ้าหญิงเขามีตาข้างเดียวนะมึง
เฮ้ยนึกไม่ออกเลยอ่ะจริงๆนะมันคงง่ายใช่ไหม
ซีรีส์ใน Netflix ใน Netflix พี่
เร็วพี่หา
พูดเลยพูดเลย
เหลือ 15
น
อะไรก็ได้
วิ
พี่
อะไรก็ได้
15 วิ
หา
อะไรก็ได้
นพี่หา
อะไรก็ได้อะไรก็ได้อะไรก็ได้
น
มีสัญลักษณ์อยู่ในนี้พี่นี่ไปแล้วเร็ว10
พี่
วิ10 วิ
มันเป็นเจ้าหญิงอ่ะมันเป็นมงกุฎ
ชื่อเรื่องมันเป็นแบบสิ่งของอะพี่
ไม่เคยดูอ่ะนึกไม่ออก
4 3 2 1หมดเวลา
นึกไม่ออกเลย
เย
หมดเวลาแล้ว
้
ไม่ได้อ่ะ
จ้า เฉลย
The
The Cloud
The
Cloud
เดอะคราว
Cloud
เคยดูเปล่าพี่
ไม่เคยดูหน้าตามันเป็นไง The Cloud
หน้าตาพี่หนูว่าพี่เคยเห็นอ่ะ
หนูก็ว่าเราจะเหมือน
สนใจเลยอ่ะไม่ออกด้วยไม่
ไม่อ๋อด้วยอ่ะ
แต่ว่าก็ไม่ได้ดูไปกันนะทีมเราก็คือโห
ออก
เฮ้ยมันเหมือนจริงๆนะ
เข้าใจเข้าใจแต่พอ
เฮ้ยอีนวลจินตนาการล้ำเลิศว่ะ
เทียบไปเทียบได้กับหน้าปกว่าเหมือนจริงตัวผู้หญิง
อืมเหมือนจริง
ผู้ชายอย่าไปสนใจมันนะ
อันนี้พลาดตรงที่ไม่เคยดูเองนวลทำได้ดีแล้ว
พี่ห่าเรา
ไม่แพ้มันยังไม่ถึงเลยมันยังไม่มี
ยังเหลืออีกหลายข้อให้เลย
ทีมต่อไปทีมต่อไป
ไปสลับสลับ ตื่นเต้นแล้วเนี่ยโอ้โห
มาต่อไปตาไหนมาให้ทางกูดูสิ
พี่บูอ๋อไม่อ๋อเหรอลืม
ให้กูดูใช่
อ่ะ
อะไรวะเคยดูเปล่า
อ้าว
ไม่เคย
อ่า
กูก็ไม่เคยเหมือนกัน
ขอเปิด
มันเป็นหมวดอะไรอ่ะพี่ห่านพอรู้ไหมคะ
ไม่เคยเหมือนกัน
อ้าวไม่เคยกันหมดเลยอ่ะงั้นยังไงดี
กูวาดไงมันเนี่ย
เดี๋ยวขอดูก่อน
มันคืออ๋อ
อ่า
มันเป็นหมวดการ์ตูน
โอ้
มันเป็นแอนิเมชัน
แอนิเมชันเอา
โห
เอออ่า
แอนิเมชันแอนิเมชัน
โอ้โห
เอ้ยไม่แค่นี้พอเดี๋ยวบูมมันก็ไล่มาทุกเรื่องอยู่แล้ว
ไม่เน้นดูภาพเน้นไล่ให้หมด
อุ้ยเราจะวาดยังไงคือแบบ
พร้อมนะ
กูจะวาดอะไรดีวะ
1 2 3
ไป
อุ๊ย พี่บูหนูไม่รู้จริงว่ะแต่หนูว่ามันเป็นสัญลักษณ์ที่แบบว่า
อะไรอ่ะ
อะนะ
อะไรอ่ะ How Moving Cartel
ไม่รู้ว่า
บ้าน อะไรอ่ะ
ไม่รู้มันมีปกอย่างเงี้ยแล้วมันก็มีแบบ
อัพ
อย่าพูดดิ
อัพ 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 เก่งมาก
อัพเลย
อันนี้กูนึกว่าประสาท
พี่รู้ได้ไงวะ
มาละแพ้ละ
ลูกโป่งบ้าน
เอ้ย
คือเลว่าสวย
เออเขาเก่งเขาเก่ง
เย่
บวก เขาเรียกว่าดวงดีทีมดวงดี
จริง ดวงดีอีกแล้ว
จริง ต่อไปพี่หานเอาอีกแล้วทีม
ฝั่งนู้น
เฮ้ย
ไม่น่าบัฟตั้งแต่แรกเลย ทำ
อ่ะ
มา
ไงดีอ่ะ
มา เริ่มนะสามสอง
ทางนี้พี่ทางนี้
หันมาทางนี้ทางนี้
หันมานี่
พี่หานมานี่พี่หานมันไม่ได้เปิดนะเมื่อกี้ พี่หานขอไปเรื่องพี่หาน
เอ้ยตอบได้พี่
โอ้โหอันนี้โอ้
ตอบได้นะ
โหกูอยากได้ข้อนี้มากเลยกูวาด
อ่ะ
เออตอบได้
รูปได้เลยอ่ะจริงๆโคตรง่าย
จริง
จริงอันเดียววาดอันเดียวได้เลย
มึง
จริงๆไม่เคยดูแต่มันก็คน
หนัง
จริง
น่าจะรู้จัก
มันมีสัญลักษณ์
เอาจริง มึงตอบไม่ได้คือมึงโง่มาก
โง่ไปก่อนได้ไหมอ่ะ
จริง
เป็นหนัง
จริงโหมึงตอบได้อยู่แล้วมึงมั่นใจ
มีหลายภาพ มีหลาย
เคยดู
ตอบได้
ภาพ
ปะวะ
ตอบได้อยากได้เรื่องนี้มากเลยอ่ะ
หนึ่งสองสาม
ฮะ
ง่ายไอ้สัตว์ฮักเกี้ยอะไรล่ะรอก่อนดิรอเขาวาดก่อน โอ้โหง่ายง่ายไอ้เหี้ยกูตอบได้เลยอ่ะจริงๆ
เฮ้ยเหมือนรู้แล้วรู้เลย อะไรวะ
อะไรอ่ะ
โอ้โหโคตรง่ายเลยอ่ะขึ้นมาแบบเนี้ยขึ้นโครงแล้วคือได้เลยอ่ะนวล
โดเรมอน
โอ้โหเหี้ยมึงกล้าตอบได้ไงว่าโดเรมอนอีเวน โอ้โหนวล มึงได้ดูหนังมั้งวะเนี่ยมึงได้ดูหนังมั้งวะเนี่ย
คือเรื่องอะไร ไม่ได้ดูไอ้มดแดง
ถามจริง ไอ้ มึงได้ดูหนังมั้งไหมเนี่ย
ฟินสโตน
เป็นตอนหน้ามึงอะ
30 วิแล้วนะ
คิดดีๆประถมตั้งแต่ประถมนี่กูช่วยมึงขนาดนี้แล้วเนี่ยตั้งแต่ประถมอะ
พี่ต้องวาดสัญลักษณ์สัญลักษณ์มัน
อะไรวะ
เออสัญลักษณ์อะ
สัญลักษณ์อะไรวะไม่เคยดูไง
สัญลักษณ์สัญลักษณ์สัญลักษณ์
เหลือ20 วิ
อยากตอบเองมากเลยนวลอยากตอบเองมากเลย
ตอบมันคือเรื่องอะไรอ่ะ
เหลือ10 วิ
ง่ายมากง่ายมึงหนัง
พี่วาดสัญลักษณ์อะสัญลักษณ์อะ
มี หนังสือ
4 3
นิยา นิยายมีในหนังสือหลายเรื่อง
สอง หนึ่ง หมดเวลา
สัญลักษณ์มันคืออะไรวะ
ฟ้าผ่าตรงหน้าผากอะพี่
เป็นไง อ๋อแฮร์รี่พอตเตอร์
โอ้ ยอีนวล
เดี๋ยวกูมองไม่ออกว่าคือแฮร์รี่พอตเตอร์
กูจะไม่วาดเองอยู่แล้วสัญลักษณ์สัญลักษณ์
เอาจริงนะถ้าหนูวาด
ไอ้บูมันมีสัญลักษณ์ด้วยเหรอ
หน้า
หน้าแล้วก็แบบมี
ผากอันเดียว
เขาเรียกว่าอะไรวะสายฟ้า
ใส่ฝาอันเดียว
เหมือนปะวะพี่กากปะวะ
ใส่ฝาอันเดียว
ตรงไหนมันคือแฮร์รี่อ่ะ
นี่ไงนี่ไง
ไม่
คิดว่าเป็นเนี่ยดอกไม้ไฟอ่ะคือแบบตอนนั้นเรื่องอะไรการ์ตูนเรื่องอะไรมันเป็นดอกไม้ไฟ
มันคือหนังสือ
โนมิตะเหรอ
มันไม่เหมือนแว่นนะมันเหมือนตาพวกไอ้มดแดงอ่ะ
เฮ้ย
เอาว่าเราแพ้เขาแล้วแหละเราไม่ต้องเล่นเกมต่อไปหรอกให้เขาชนะไปเลย
อ้าวไม่เล่นแล้วเหรอ
เล่นเล่นเล่น
เล่นเล่นเล่นอ่ะ
ใครวาดตาใครวาด
พี่ บูก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเรื่องนี้ตอบมาได้แน่เลยอ่ะ
โอ้ย
อ่ะอีนวลอาอีนวลอาแสดงว่าเอ้ย
อันนี้ยากแล้ว ยากแล้วแต่จะวาดยังไงดีวะขอดูโปสเตอร์หน่อยนะ
มึงยาก
ก็เป็น
เครียดแล้ว
ง่ายเลยอ่ะ
ง่ายเห
ง่าย
จริง
รอ
ง่าย
1 2 3
อะไรวะแบ็คแมน
เอาเลยนะ
ง่ายมาก
อะไรวะ
นอกจากแค่ข้อแฮร์รี่พอตเตอร์แล้วบัว
อะไรอ่ะเห็ดเหรออะไรวะนั่นคืออะไรอ่ะ อ๋อ
ไม่ใช่เหตุ
อะไรวะ
นั่นแหละมึง
Mushroom mushroom mushroom
กูไม่รู้จะ
ที่มัน
มึง
วาดยังไงแล้วอ่ะ
เป็นผีใช่ปะ
ไม่ใช่
ใช่ใช่
ใช่ใช่อะไรวะ
ใช่
ไม่ที่มันกินเห็ดไง
ใช่
ไม่ใช่จ็อกเกอร์อ่ะไม่ใช่จ็อกเกอร์อ่ะมันคืออะไรวะที่มันเป็น
กูวาดเหมือนเดิมนะ เออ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 
ซอมบี้ซอมบี้
สัตว์ประหลาดที่มันถือลูกโป่งอ่ะมันคือชื่อเรื่องอะไรไงมันคือชื่อ
เออเออเออ
up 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 up
เรื่องอะไร อัพอะไร
เวลายัง
อะไรวะอะไรวะ
ยัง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 เหลือ 20 วิ20
นี่ นี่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 
วิ
อะไรวะอะไร
20 วิ
แผ่นไอ้เหี้ยอะไรวะมันชื่ออะไรวะ
Pink Panther
มึงภาษาไทยภาษาไทยของอันนี้
ภาษาไทย
Pink Panther มึงเพราะมันก็ถือลูกโป่ง
อะไรวะมันคืออะไรอ่ะ
หนังสือไงอันนั้นน่ะ
หนังสือบุ๊ก
ไม่ใช่
20 วิ
ไม่ใช่
อะไรวะ
20 วิ
กูวาดไม่เหมือนใช่ไหมเนี่ย
20 วิ
ไม่เรารู้ว่ามันคือเรื่องอะไรเว้ย
กล่องกล่อง
ภาษาไทยของอันเนี้ย
ภาษาไทยของอันนี้ยังลบเหรออันเนี้ยอะไรวะ อุ้ยอะไรอ่ะ
อะไรดีวะ
หมดเวลา
เรื่องอะไรวะเรื่องอะไรวะ
อิดมึง
เออรู้แต่แบบมันติดอยู่ตรงเนี้ย
เออใช่ไหมเราก็เข้าใจ
นี่ไงอิดนี่ไง
ไม่เหมือนอิดเหรอ
พอพี่บูอ่ะวาดอันนี้ปุ๊บไม่รู้อันนี้กูนึกว่าเห็ดใช่ป่ะปุ๊บ แล้ว
มันหันหลังอะมันหันหลังอะคนหันหลังอะมึง
พอเขาวาดนี้ปุ๊บกูรู้แล้วลูกโป่งแต่
เออ
เออ
รู้ว่าที่มันเป็นเรื่องผีที่มันแบบเด็กอะไร
เอ อไม่เราอยากให้มันเสมอใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ไม่เสมอนะไม่เสมอ
ไม่เสมอชนะแล้วยังไงก็ไม่เสมอ
ทำไมไม่เสมอจริงๆ
มันเขียนตัวหนังสือไม่
ได้เหรอ
อีกคนละข้ออ่ะเออสองข้อ
ได้
ก็เนี่ยคนละข้อพอดี
โอเคว่ะ
โอเคจับหนูจับใช่ไหม
หันไปทางนู้นนะ
โอ
อ๋อ
โอ้้ย
ยเฮียโคตรง่ายเลยอ่ะ
อันเนี้ยง่ายแต่วัดยาก
ง่ายแต่วาดยาก
มันคือตัวการ์ตูนอันนั้นใช่ไหมอ่ะ
เป็นอะไรเป็นการ์ตูนเหรอ
นึกตัวใช่มันเป็นหมวดการ์ตูน
แต่ว่าจะวาดรูปยังไง
แอนิเมชัน
โอเคโอเค
แอนิเมชันที่ไม่ค่อยได้ดูอีกแล้ว
โอเคพร้อมนะพี่ฮาน
อะไรวะเนี่ย
เรื่องเดียวกับกูเมื่อกี้ป่าวะ
เรื่องเดียวกัน
โอ้ยอันนี้ง่ายอันนี้น่าจะตอบได้
อะไรวะ
โอ้ยเนี่ยพี่หาน
มาริโอแน่เลย
ตัวการ์ตูนอันนี้เป็นการ์ตูน
ไม่ใช่
อามิตาพุทธ
ที่ในเรื่องนั่นแหละ
อ่า
กู เออมันลบใหม่แล้วเว้ยมันลบใหม่แล้ว
อ่ะ20 นา20 วิผ่านไป
เห็ด
ไม่ใช
อันนี้คือมึงอันนี้คือหมอนรองคอป่ะที่มันเอามาไว้ข้างบนอ่ะกู
่ ไม่ใช
ที่สลั่บ
งงอ่ะเออ
ไม่ใช่พี่ห่าน
กูว่ามาริโอจริงๆเหรอ 30 วิแล้วนะ
เหมือน นวลมึงวาดเห็ดตรงนี้นิดนึงดิเนี่ยเห็ดอะแล้วเดี๋ยวก็พี่อ่างก็ดึงดึงมาริโอชัวร์
พี่ห่านไม่ใช่ที่มันจะ
เต่า มันเป็นเต่า
เหลือ 20 วิ
นี่ อันนี้มันคือ
เฮ้ยแต่
เอ
ปืน
อันนี้
ชุดเขาเป็นเอกลักษณ์
เลี่ยน
ไม่ใช่ชุดเขามันเป็นเอกลักษณ์เลย
ง่ายอันนี้ง่ายอันนี้ง่ายพี่
เหลือ10 วิ
นี่พี่ห่าน
ตัวอะไรวะ อันนั้นคืออะไร
เห็ด
เหลือ
กลมๆ
เห็ดเห็ด
5 วิ
เห็ดเพาะ
4
พี่ห่าน
มันคือตัวอะไร
พี่เอาจริงๆอ่ะ พี่จำสัญลักษณ์เสื้อแบบเนี้ย
คือตัวอะไรอ่ะ
เนี่ยมันเสื้อมันเป็น
เป็นตัวการ์ตูนอ่ะ
อันเนี้ยอวกาศอะที่อยู่อวกาศ
โอ้มันเป็น
Toy
อะ
อวกาศ
Story
เย้
เชื่อใช่เหรอ
อันแรกไงที่หนูวาดอ่ะ ก็เนี่ยพี่หาหนูว่าอันแรกอะหนูวาดเป็นกระบอกอวกาศเนี่ยแล้วก็มีคนเนี่ย
บันไรเหี้ยพี่
เออ
ดูดิ
กูนึกว่าโคมไฟ
เสื้อตาราง
เสื้อวูดดี้แต่เอามารวมกันเป็นสองตัว
เสื้อ
พี่อันนี้มันคือหมวก
นี่หมวกเขาหมวกเขา
หมวก
หมวกคาวบอย
ขอดูหมวกหน่อยได้ป่าวะ
ชิบหายแล้ว
หมวกคาวบอยมันต้องเป็นยังไงวะ
มันคือหมวกพี่ห่าน
อันนี้อะไรอะปืนหรือหมา
ปืน อันนี้คือปืน
นี่นึกว่าเอามารวมกันหมวกอวกาศมารวมกับ
มันคือหมวกคาวบอยมองให้เป็นหมวกคาวบอยทีมสุดท้าย
ปวดหัว
เฮ้ย
หยิบไปเลย
ไม่รู้ว่ะ
ว่าหมดพลังกับข้อเมื่อกี้วะหันไปทางนู้น
หันมาทางนี้ อันนี้น่าจะยากที่สุดใน10ข้อเลยอะ
ใช่พี่
อ้าว
จริง
บูฝากความหวังไว้ที่พี่แล้วแหละ
อ้าวเป็นอะไรอ่ะ
แป๊บนึงนะ
เป็นหนังแนวไหนวะ
เป็นหนัง
ไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็แบบอยากให้มันสูสีสูสีอะตอบผิดไม่เป็นไร
พร้อมนะ
เอ่อ
พร้อมนะฮะจับเวลา1 2 3เริ่ม
มันมีคำนี้เว้ยพี่บู
ฟึบ ซัน ซันปะพระอาทิตย์ เหรอ
Descendant of the Sun
ไม่ใช่ต้องเป็นหนัง อะไรวะเนี่ย
ปูนปูน Train to Busan
ไม่ใช่ไม่ใช่
อะไรอ่ะ
กระสวยอวกาศ
เดี๋ยวเรือดำน้ำเหรอ
จริงป่ะ
รถไฟเหรอเทนซัน
พี่บูคิดดีๆ
อะไรอ่ะ
เนี่ยกูวาดได้แค่นี้แหละ
อะไรอ่ะคนอะไรวะมันมีเรื่องนี้ด้วยเหรอวะ
30 วินาทีแล้ว
นี่ไงพ่อแม่ลูก
ไม่ใช่
อะไร
เหลือ
มันเป็นโปสเตอร์เลยพี่มันมีอัน
อ่ะ
เหลือ
ประมาณ
นี้เลยเนี่ย
เลยเยอะเลยเยอะเลย
อะไรอ่ะ
เหลือเยอะเหลือเยอะ
20 วิ
พาราไซเหรออะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันน่ะเรื่องเนี้ย
เรื่องอะไรวะ
แต่รู้ว่ามันอันเนี้ยมันเป็น
บ้านเหรอเนี้ย
บ้านทรายทอง
เนี่ยมันได้แค่นี้เลยเนี่ยคือตาม
อะไร มันมีซันด้วยเห
20
โปสเตอร์
รอ
วิ 10 วิสุดท้าย
ตามโปสเตอร์เดะเดะเลยเนี่ย
ตามโปสเตอร์เลยเหรอวะ
มีหนึ่งอ่ะสอง
5 วิ
เฮ้ย
สาม
5 วิ
ไม่รู้อ่ะ
5 วิ
จริงเนี่ยตามโปสเตอร์เลยเนี่ยมองให้มันเป็นอะไรเนี่ยเรือดำน้ำ
อะไรวะ
หมดเวลา
หมดเวลาครับ
ไม่รู้ว่าอะไร
อ่ะ
เฉลยก็คือ Little Miss
รู้ปะ
ดู
ไอ้เหี้ย
Sunshine
กูนึกว่าบ้านนึกว่ารถไฟ
แต่เลยก็ว
ใช่แต่
เออ
าด
ถ้าสมมติ
เนี่ย
ตรง
เออใช่แต่ถ้ามันเป็นสีเหลืองอาจจะนึกออกเลยอะถ้าสมมติใช้ปากกาเหลืองอะแต่อันนี้มันไม่มี
เออ อ๋ออ๋อ อ๋อเออ
ใช
เอ้ยนี่ไงเออมันไม่มี
่ อยากพูดเลย
หนึ่งคะแนนครับหนึ่งคะแนน
หนึ่งคะแน
เฮ้ยโอเคแล้วจริงๆมันยาก
น
อ่ะทีมผู้ชนะได้
3 คะแนนเย
3คะแนนโอเคจบ
้
ก็ถือว่าเขาก็เก่ง
เฮ้ย เรา
ดวงดีต้องบอกแบบนี้
ก้าวข้ามผ่านความว่าสวยไปแล้วเฮ้ย
มันเป็นปีใหม่เว้ยศักราชใหม่ชีวิตเราก็จะรุ่งเรืองแล้ว
เอาเหรอ อ๋อ บูเลพาสวย
รู้สึกโง่ดิ
เรารู้สึกว่ามันอยู่ที่ดวงเหมือนถ้าจับได้เรื่องวาดง่ายหรือว่าแบบตอบได้อะไรอย่างงี้
เออมันอยู่ที่ดวงจริง เอาจริง เรื่องนวลง่ายมากแฮร์รี่พอตเตอร์เว้ย
ทุกคนเราคิดว่าไอ้มดแดงเล่นดอกไม้ไฟอยู่อ่ะถ้ามันมีสายฟ้าหรือว่ามีไม
จริง ไม่มันตอบได้ หมายอะไร
้กวาดอะไร
ไม่กว่า
หมายกว่า
อย่างเงี้ยแล้วคือแฮร์รี่หน้ามันใหญ่แต่เนี้ยหน้ามันเรียวเป็นไอ้มดแดงอย่างเงี้ยก็
ไม่รู้เลยเรื่องเขาไม่แต่
มึงเขาตีกันแล้วว่ะ
ดูดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอกก็ถือว่าเราก็ได้สนุกสนุกกันเนาะ
เอาจริงบ้างมันไม่ต้องมี skill การวาดภาพเว้ย
ใช่
ใช่
แค่คุณดู
ใช่ใช่
ใช่
หนังอ่ะคุณดูหนังเยอะๆหรือคุณจับ trick หรือจับแบบ
ใช่
อะไรของมันมาวาดแค่นั้นอ่ะ
ก็วันนี้เรา
วันนี้เราแพ้ <laughs> ขาดลอย
พี่เราอ่อนให้เขาเฉยๆเลยนี้จริง
เพื่อคราวหน้าจะได้แบบมีเทปสองหรือครั้งที่สองเราจะได้แบบเฮ้ย่ทำไมมันเก่งขึ้นวะ
ใช ถูกต้องเห็นไหม
เป็นแผน
มันเป็นแผนของเราเว้ยเรา
อ่า
วาง step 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 อย่างเงี้ยจริง
อ่อยให้ก่อน
ครั้งหน้าเราไม่พลาดแน่นอนอย่าคิดนะว่าแค่ชนะแล้วจะเหิเลย
ใช่เปล่าใช่เปล่า
<laughs> ครั้งหน้าเจอกัน
อ่า
วันนี้ก็คือบอกแล้วว่าเราชนะ
ชนะคือไม่ได้แบบอยากจะอวยหรืออยากจะอะไรนะเราชนะไง
ความสามารถล้วนๆดวงไม่มีด้วย
เอาจริงๆมันแค่มาร่วมสนุกขำๆ
อืมอืมอืม
แต่ว่าเราดันชนะไง
ใช่คือเราก็อ่อนให้เรานะ
ใช่นวล โง่เอ้ยไม่ใช่เฮ้ยนวลไม่ค่อยดูหนังไง
เออไม่ค่อยดูหนังไม่ได้โง่นะแต่แค่ไม่รู
นวลไม่ได้โง่นวลไม่ได้โง่นวลแค่ไม่รู้นวลแค่ไม่ได้ดูหนัง
้ เออ
ขำๆสนุกถ้า
ใช่ใช่
ย้ำ
รอบหน้ามีอีกก็มาค่ะมาค่ะมา
ใช่ เราก็ชนะอีกดิ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะให้เราเล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยเนาะ
อืม
ใช่แล้วสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันเนาะแต่สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยจะได้ดูว่าคลิปต่อไปเราจะมาเล่นเกมอะไรกันอีกนะคะ
อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วย
ครับผม
งั้นพวกเราไปจริงๆแล้วไปดูหนังต่อจะได้ไม่โง่
ไปค่
ไปฝึกวาด
แล้ว
ะ
รูปด้วย
ใช่
อะไรวะ
บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
บูเลอะนะคู่นี้อะเขา
บูเล่ทำไมทำไมบูเล่ทำไม
อ่ะอวยหน่อยอวยหน่อย
อวยหน่อยสวย
เขาอะนะนอกจากความสวยแล้วเขาก็มีหลายอย่างมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นถ้านั่งรถไปด้วยกันรถก็ดับหรือว่าไฟดับหรืออะไรอย่างงี้อุ้ยเยอะแยะมากมายเลยอะ
อะไรอะไร
ไปถ่ายงานเลยด้วยกันคือพังพังหมดทุก
คู่เนี้ย
พัง
อย่างพัง
จริง
ฮาร์ดดิสก์พัง
จริงการ์ดพัง
จริง
ขึ้นเครื่องบินเครื่องบินค้างไป2
แบบ
ชั่วโมง
จริงหรือว่าไปออกกองนะคะวันนี้ฝนฟ้าไม่ตกแต่พอว่าพี่
เรียกว่าสวยอ่ะ
ไป
บูไป
บูไป
ด้วยกัน
นั่นแหละ
ด้วยเป็นบูเล
ตกฝนตกฝนเทลงมาเลย
ฝนตก
งงมาก
ปักตะไคร้ก็ไม่ทันแล้วมือเอาจริง
นี่ก็ถือว่าอาศักราชนี้ก็น่าจะ
เออเปลี่ยนแล้วเปลี่ยน
เอ้ย
ลบความบูเลยพาสวยไป
แล้ว
หลังจากนี้เราจะมีแต่ความดี
ได้
ถูกต้อง
ความสวยแล้วก็ความรวย
ใช่
เฮ้ยมัน